สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องนี่คือเสียงจากสีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมจะ แบ่งปันในหัวข้อ5สิ่งที่เราควรอธิษฐานในวันปีใหม่นี้ ส่วนตัวแล้วก็ขอเป็นคำอธิษฐานของผมที่อธิษฐานเผื่อพี่น้องครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อตัวเองด้วยและผมก็อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสอธิษฐานใน5เรื่องเหล่านี้นะครับใน ทุกๆวันที่ท่านจำได้หรือนึกออก ประการแรกครับ ต้องลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียนั่นหมายความว่า ต้องอธิษฐานทูลขออย่าให้สิ่งที่ไม่ดี หรือความผิดความบาปต่างๆเหล่านั้นมันติดตามชีวิตของเรามา สิ่งใดที่ เราจะต้องทิ้งเราต้องสารภาพบาปก่อนนะครับ และขอฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะชำระเราให้พ้นจากการอธรรมการ บาปทั้งหลายทั้งปวง และนี่คือสิ่งแรกครับที่เราควรอธิษฐาน ฐานสารภาพบาปของเรา เมื่อปีที่ผ่านมาและอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาหลอกหลอนเรามาล่อลวงเราอีกเราต้องเอาชนะความบาปนั้นให้ได้ด้วยอาศัยพึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณครับ มีอะไรที่เรายังทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ เลี้ยงขาดตกบกพร่องอยู่ เราขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือเสริมกำลังเรา ในการที่จะทำให้สำเร็จในปีนี้ สิ่งที่ยังทำไม่ได้ สิ่งที่เราสัญญากับพระเจ้า ยังไปไม่ถึง ก็อธิษฐานครับขอกำลังจากพระเจ้าเริ่มต้นใหม่ครั้งครับอย่าเพิ่งท้อใจครับ ผมยกตัวอย่างเช่นหลายคนอยากจะเขียนไดอารี่หลายคนอยากจะเฝ้าเดี่ยวทุกวันหลายคนอยากจะมีการรับใช้พระเจ้าหลายคนอยากจะปรนนาตัวหรือบางท่านบางคนอาจจะได้ยินเสียงหรือกระแสเรียกของพระเจ้าแต่ยังไม่ตอบสนอง พี่น้องครับในปีนี้ เราควรจะต้องมีอะไรใหม่ๆซึ่ง ข้อที่2ครับประการที่2ก็คือ อธิษฐานเผื่อสำหรับสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ ในปีใหม่นี้ครับ อะไรที่เราตั้งใจอยากจะทำเพื่อพระเจ้าบ้างพี่น้องครับอาจจะต้องนั่งและก็ลิสต์ออกมาว่า ต่อไปนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง ผมอยากจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องอย่างเฉพาะเจาะจง ผมอยากจะออกเยี่ยมเยียนพี่น้องผมอยากจะโทรศัพท์เลี้ยงดูพี่น้อง ผมอยากจะเข้าสู่กระบวนการการสร้างสาวก สิ่งต่างเหล่านี้ครับคือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำหรือไม่ในปีใหม่นี้ สิ่งที่จำเป็นก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับเราจะต้องหาสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่เร่งด่วนก็คือทำให้พระมหาบัญชาของพระเจ้านั้นสำเร็จก่อน และนี่คือคำอธิษฐานประการที่2นะครับ ประการที่3ครับ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องให้อธิษฐานแบบยาเบสก็คือขอพระเจ้าขยาย เขตแดนของเรา เขตแดนของเราในที่นี้มีอยู่2ความหมายนะครับ เขตแดนแรกก็คือ ดินแดนฝ่ายโลกนี้ ดินแดนฝ่ายโลกนี้คืออะไรครับก็คือเรา ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานความรับผิดชอบของเรา ถ้าใครทำธุรกิจ ก็ทำธุรกิจเพื่อพระเจ้า ถ้าใครเป็นลูกจ้างใครรับเงินเดือนเราก็ทำให้ดีที่สุด อย่าลืมครับ Good business ก็คือ God business ครับ ธุรกิจที่ดีก็เป็นธุรกิจที่พระเจ้าประทานให้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำซึ่งเราทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องทำธุรกิจของพระเจ้าธุรกิจของเราคือธุรกิจของพระเจ้า บริษัทของเราก็คือบริษัทของพระเจ้า หน้าที่การงานของเราก็คือหน้าที่การงานที่พระเจ้ามอบหมายกับเราทำเขตแดน ในอีกความหมายหนึ่งก็คือเขตแดนฝ่ายวิญญาณครับที่เราจะต้องรุก แล้วก็ก้าวหน้ามีชัยชนะ ในเรื่องของความบริสุทธิ์ในเรื่องของชีวิตส่วนตัว ในเรื่องของการเป็นพยาน การประกาศ การสร้างสาวก เราคงจะต้องใช้เวลาสงบสงบนะครับคิดสักนิดหนึ่ง ว่า สิ่งเหล่านี้คืออะไรแล้วเราก็เขียนออกมา เราก็อธิษฐาน แต่ละอย่างแต่ละอย่างครับ ผมเชื่อแน่ว่า ถ้าพี่น้องมีประสบการณ์การอธิษฐานแต่ละอย่างแต่ละอย่างอย่างละเอียด พี่น้องก็จะมี อะไรที่งอกเงยออกมามากมายเหลือเกินครับที่เป็นความปรารถนาที่เราอยากจะทำถวายพระเจ้า แต่พี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่าต้องอธิษฐานถามพระเจ้าก่อนนะครับ ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอย่างนี้หรือไม่อย่างไร และนี่คือประการที่3นะครับ ต่อไปคำอธิษฐานประการที่4อธิษฐานเผื่อพันธกิจและคริสตจักรที่พี่น้องสังกัดอยู่นะครับ พี่น้องครับคริสตจักรนั้นเป็นคำตอบของพระเจ้าเป็นแผ่นดินสวรรค์ที่มาตั้งอยู่ในโลกนี้และเป็นคำอธิษฐานที่พระเยซูสอนพวกเราว่าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ แท้จริงแล้วคริสตจักรก็คือคนครับเมื่อเราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรก็คืออธิษฐานเผื่อพี่น้องของเรา ที่เป็นคริสเตียนพี่น้องที่เป็นผู้นำพี่น้องที่เป็นศิษยาภิบาลเป็นอาจารย์เป็นผู้ที่ใช้ของประทาน พี่น้องที่มีความเป็นผู้นำหรือฐานะผู้นำหรือหน้าที่ตำแหน่งผู้นำในคริสตจักร เราต้องอธิษฐานเผื่อ คนเหล่านี้เพราะว่าคนเหล่านี้นั้นเป็นคนของพระเจ้าและ พี่น้องไม่ว่าอยู่ในระดับไหนก็ตามครับเขาก็เป็นลูกของพระเจ้าเหมือนกับพวกเรา ฉะนั้น ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นความเป็นผู้นำคือพระคุณของพระเจ้าที่ให้กับคนบางคน และคนบางคนเหล่านั้นจะต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะยิ่งผู้สอน จะต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นถึง2เท่าด้วยกันเพราะฉะนั้น ผมอยากหนุนใจครับว่าเราต้องอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลของเราอธิษฐานเผื่อผู้นำของเรา อธิษฐานเผื่อ คณะธรรมกิจอธิษฐานเผื่อผู้นำทุกๆระดับ ไม่ว่าจะเป็นครูระวีที่สอนเด็กเล็กๆหรือแม้กระทั่งบริกรคนงานที่ รับใช้ในคริสตจักรเช่นเดียวกัน ประการสุดท้ายครับประการที่5อธิษฐานเผื่อจิตวิญญาณ ของบุคคลที่เรารักที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า ยังไม่ได้เป็นลูกของพระองค์เหมือนกับพวกเรา นี่คือเรื่องที่สำคัญมากครับเพราะว่า เราอาจจะไม่ได้เห็นเขาอีกหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปกันแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือความจำเป็น เร่งด่วนมากสำหรับคนที่เรารัก โดยเฉพาะยิ่งไม่เพียงแต่คนที่เรารัก เท่านั้นแต่เรายังต้องอธิษฐานเผื่อ การประกาศการนำวิญญาณกับคนอีกมากมาย ที่เขาถูกมารซาตานข่มเหง ถูกมารซาตานรังควาน ถูกมารซาตาน ชักนำ ล่อลวง หลอกลวง ฟ้องผิด และฆ่าทำลาย พี่น้องครับ นี่คือ5ประการครับที่เราจะต้องอธิษฐานในปีใหม่นี้ครับให้บ่อยครั้งที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ เพราะว่าทั้ง5ประการนี้นะครับเกี่ยวข้องกับตัวเราชีวิตส่วนตัว แล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้คนรอบข้าง เกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณ เกี่ยวข้องกับการนำวิญญาณ เกี่ยวข้องกับการประกาศเลี้ยงดูการสร้างสาวก และผมเชื่อแน่ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้พวกเราทำ พวกเราอธิษฐาน เพื่อที่พระเจ้าจะสามารถมีส่วน ครอบคลุมครอบครอง ชีวิตของพวกเราได้ พระเจ้าจะบังคับบัญชาพระพรของพระองค์มาถึงผู้ที่รักพระองค์ มาถึงผู้ที่ยอมเชื่อฟังและเราจะเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานครับ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านในวันปีใหม่นี้ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในวันปีใหม่นี้ ข้าพงหลายขออธิษฐานเผื่อ ชีวิตของข้าพงหลายเอง อธิษฐานเผื่อพันธกิจของพระองค์ อธิษฐานเผื่อพี่น้องคริสตจักร อธิษฐานเผื่อสำหรับพันธกิจการประกาศเลี้ยงดูสร้างสาวก ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาพวกข้าพงทั้งหลาย ใน5ประการนี้ที่ข้าพงหลาย ปรารถนาที่จะเห็น ถึงพระทัยของพระองค์พระราชประสงค์ของพระองค์สำเร็จในชีวิตของข้าพงหลายทุกๆคน ขอบคุณพระองค์อธิษฐานมอบพี่น้องให้อยู่ในพระคุณความรักความรอด ของพระองค์ ในปีใหม่นี้ ให้ได้ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดจากพยันตราย ปลอดจากการถูกล่อลวง และให้ชีวิตของทั้งหลายนั้นใกล้ชิดกับพระองค์ มีชีวิตที่บริสุทธิ์ มีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year 新年快乐。